ชาวราศีมิถุนธาตุลมมักจะมีเชิงชั้นเหลี่ยมมุมความคิด จริตพวกเรามักจะเป็นคนที่พลิกแพลงเอาตัวรอดค่อนข้างเก่ง ลูกล่อลูกชนพวกเราก็แพรวๆคนราศีนี้จะบอกว่าเสียอะไรก็เสียได้ แต่ถ้าเสียเชิงความคิดของใครไม่ใช่ฉันแน่นอน ก่อนอื่นผมต้องบอกว่าหลายเดือนที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนมักจะผ่านเรื่องราวความเหนื่อยยาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก หุ้นส่วนทางด้านธุรกิจ หุ้นส่วนทางด้านหน้าที่การงาน หมายรวมถึงปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นกับบุคคลรอบข้างที่ส่งผลต่อตัวเราตลอดมา อยากจะให้กำลังใจเล็กๆนะครับเพราะเราชาวราศีมิถุนว่า หลังวันที่ 5 ธันวาเป็นต้นไป ภาวะความวุ่นวายหลายๆอย่างในชีวิตของคุณมันจะค่อยๆลดน้อยถอยลงไป ในเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวเสาร์ได้อยู่ในเรือนภพปัตตนิชาวราศีมิถุนเองยังอยู่ในสถานะที่จะต้องเผชิญปัญหาบางอย่างที่มีความยืดเยื้อติดพันยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ หุ้นส่วนธุรกิจ การร่วมหุ้นลงทุนกับใครก็ตาม หมายรวมถึงชาวราศีมิถุนที่เป็นคนทำงานคนค้าขายอาชีพอิสระ มักจะเจอปัญหาลูกค้าของคุณที่มีสภาวะงี่เง่า บางรายก็เจอลูกค้าที่เบี้ยวไม่ชำระเงินก็มีการทำธุรกิจธุรกรรมอะไรในเดือนพฤศจิกายนมักจะมีปัญหาสารพัดเข้ามา เงื่อนไขบางอย่างอาศัยความเป็นคนที่มีลูกล่อลูกชนที่ดี คุณก็สามารถแก้ไขได้ แต่บางปัญหาที่อยู่ในเงื่อนไขที่คุณแก้ไขไม่ได้ ชาวราศีมิถุนจะต้องเริ่มเรียนรู้ที่จะยอมรับความเป็นจริงมากขึ้น ในวันที่ 1 ยาวไปถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน การเปลี่ยนแปลงในเชิงหน้าที่การงาน หรือแม้กระทั่งความรับผิดชอบ ในช่วงต้นเดือนนี้จะบอกว่ามักจะมีสถานการณ์ค่อนข้างบีบคั้นและสภาวะดังกล่าวนะครับ ผมต้องบอกว่ามันใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว หลายคนชาวมิถุนในเดือนพฤศจิกายนอาจจะมีการเคาะโต๊ะอะไรบางอย่างว่า ในความสัมพันธ์เชิงบุคคล ในความสัมพันธ์เชิงธุรกิจ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ในเชิงความรักก็ตาม อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางใดทิศทางหนึ่งชัดเจน หมายรวมถึงกรณีชาวราศีมิถุนนะครับที่อยู่ในสายงานธุรกิจ จะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเชิงการทำงานการทำธุรกิจแบบใหม่ มันก็มีทั้งเรื่องดีนะครับและเรื่องร้ายเข้ามาปะปนและในช่วงวันที่ 15 พฤศจิกายน ยาวไปถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน ดาวพฤหัสได้จรย้ายสู่เรือนมรณะ สถานภาพนะครับสำหรับกรณีชาวราศีมิถุนเป็นคนที่ทำธุรกิจค้าขาย คู่เจรจาหรือคู่ค้าหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ในเชิงคู่ครอง จะมีทิศทางที่อ่อนกำลังสถานภาพความได้เปรียบนะครับในกรณีที่คุณมีการเจรจาการค้า หรือแม้กระทั่งมีปัญหากับหุ้นส่วนการค้าคุณมักจะถือแต้มเหนือกว่า จะบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นหัวเรียวหัวต่อนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลายประเด็น จะบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนหัวเลี้ยวหัวต่อสำหรับการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์การเจรจาการวางตำแหน่งท่าทีของคุณต่อปัญหาที่ปรากฏขึ้น และคุณจะต้องตัดสินใจบนพื้นฐานของเหตุผลเป็นหลัก เรามาดูพื้นดวงชะตานะครับชาวราศีมิถุนผ่านไพ่พยากรณ์ประจำเดือนพฤศจิกายน Seven Cup Knave of Swords Three Wands Five Pentacles and Two Pentacles หน้าไพ่ใบแรกคือหน้าไพ่ Seven Cup นะครับหรือ7ถ้วย สถานการณ์ทางด้านจิตใจมันสะท้อนจากหน้าไพ่นี้ค่อนข้างชัดเจน จิตใจชาวราศีมิถุนหลายคนนะครับมักจะมีอาการคิดเยอะมีความคิดฟุ้งซ่านเผอิญว่าหน้าไพ่ Seven Cup ติดกับไพ่ Knave of Swords Knave of Swords คือหน้าไพ่ปฏิภาณไหวพริบในการเอาตัวรอด รู้จักเอาตัวรอดรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางจำเป็นต้องใช้ศักยภาพของคุณในเชิงความคิด ในการแก้ปัญหาหน้างานค่อนข้างเยอะ และนัยยะสำคัญนะครับที่คุณกำลังอยู่ในช่วงของการเผชิญหน้าก็คือ Five Pentacles and Two Pentacles หลายคนชาวราศีมิถุนกำลังมีการตัดสินใจปัญหาที่มีความเกี่ยวเนื่องกับด้านการเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าใครหลายคนชาวมิถุนกำลังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นทำงานอะไรก็ตาม หรือมีโปรเจกต์ในเชิงธุรกิจ ข้อจำกัดหรือปัญหาอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้น หรืออาจจะเคยเกิดขึ้นแล้วในเวลาที่ผ่านมาก็คือ การขาดสภาพคล่อง หรือบางรายในเชิงธุรกิจในเชิงบุคคล อาจจะมีปัญหาทางด้านการขาดทุน หรือแม้กระทั่งมีสถานะการเงินที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะบอกว่าในเดือนนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่มีค่า ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายภาระทางด้านการเงิน ค่าใช้จ่ายทางด้านดอกเบี้ย หรือแม้กระทั่ง Seven Wands The Emperor The Fool Knave of Pentacles and Three Swords สภาวะโดยภาพรวมเดือนนี้ชาวราศีมิถุนนะครับอยู่ในสถานะที่ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตอันนี้คือความหมายของหน้าไพ่ Seven Wands หน้าไพ่ที่ตามมาคือ The Emperor and the Fool การตัดสินใจอะไรนะครับในช่วงเดือนนี้จะต้องเน้นความมั่นคงรอบคอบเป็นที่ตั้งใครหลายคนชาวราศีมิถุนนะครับที่ฮึ่มๆคิดในใจว่าฉันอยากจะเปลี่ยนสถานะหน้าที่การงานหรืออยากจะเปลี่ยนงานใหม่อันเนี้ยผมต้องบอกว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลยผมต้องบอกว่านะครับการงานของคุณยังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างมั่นคงถึงแม้ว่าอาจจะมีงานเยอะไปนิดนึงสามารถไพ่ที่ตามมาคือหน้าไพ่ The Fool Knave of Pentacles and Three Swords หน้าไพ่ Three Swords นะครับคือหน้าไพ่แห่งการกลั่นแกล้งหรือแม้กระทั่งการทรยศผิดสัญญาชาวมิถุนบางคนนะครับในเดือนนี้อาจจะเผชิญหน้านะครับกับใครบางคนที่มีสถานะการยืนยันว่าเขาจะชำระวงเงินอะไรบางอย่างให้กับคุณหมายรวมถึงกรณีที่ชาวราศีมิถุนนะครับมีกิจกรรมการเงินภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเล่นแชร์ไม่ว่าจะเป็นแชร์ในระบบหรือแชร์ลูกโซ่ก็ตามระวังประเด็นแชร์ล้มนะครับอาจจะเกิดเงื่อนไขว่าเท้าของคุณหนีหรือแม้กระทั่งถ้าคุณเป็นเท้าก็ต้องระวังประเด็นลูกแชร์คุณหนีด้วยจะกล่าวโดยสรุปพื้นดวงชะตาชาวราศีมิถุนนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะต้องไปคิดว่าคุณจะใช้จ่ายเรื่องอะไรหรืออยากซื้ออยากมีอะไรพยายามประคับประคองพยายามประหยัดเอาไว้ก่อนในเดือนนี้จงให้ความสำคัญในการตัดสินใจบางประเด็นนะครับที่มีนัยยะเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือเชิงธุรกิจ เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานชาวธาตุลมราศีมิถุนพฤศจิกายนเป็นอย่างไร The Hangman Five Cups Ten Swords Three Pentacle and the Lover และคนชาวราศีมิถุนนะครับอาจจะรู้สึกว่าตัวเองทำงานเหมือนรถถังแต่ได้ตังค์แค่นิดเดียวสภาวะจิตใจที่มีความอึดอัดในสิ่งแวดล้อมหรือสถานที่ทำงานของคุณนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องปกติที่อาจจะเกิดขึ้นจากตัวคุณและหมายถึงว่าคนอื่นก็เป็นเช่นกันแต่สิ่งที่ต้องระวังนั้นกรณีที่ชาวราศีมิถุนนะครับมีลูกค้าประจำเป็นคนค้าขายอาจจะมีประเด็นความเสียหายนะครับเนื่องจากลูกค้าในการค้าขายคุณจะต้องระมัดระวังนะครับการปล่อยวงเงินเครดิตลูกค้าอาจจะเบี้ยวหนี้ก็ได้หมายรวมถึงอิทธิพลของหน้าไพ่ Ten Swords มันส่งผลต่อหน้าไพ่ The Lovers The Lover ก็คือพันธมิตรการค้าหรือหุ้นส่วนธุรกิจมักจะมีประเด็นนะครับความไม่เข้าใจหรือการจัดสรรผลประโยชน์มันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่บางรายอาจจะมีประเด็นความขัดแย้งนะครับกับเพื่อนร่วมงานในแง่มุมของด้านผลประโยชน์ที่มันทับซ้อนกันใครๆก็อยากได้เงินคุณก็อยากได้เงินเขาก็อยากได้เงินอาจจะมีประเด็นการแยกลูกค้ากันก็ได้ในยากที่ซ้อนซ่อนอยู่หน้าไพ่ Ten Swords ก็คือใครก็ตามที่ทำงานอยู่ในองค์กรไม่ว่าจะเป็นเอกชนรัฐวิสาหกิจมักจะมีประเด็นถูกกลั่นแกล้งหรือแก่งแย่งซีนจากคนภายในองค์กรของคุณก็มีหลายคนชาวมิถุนอาจจะรู้สึกว่าฉันอยู่ดีๆฉันก็ไม่ได้ยุ่งกับใครนะครับแต่ทำไมคนชอบขิวชอบเหม็นขี้หน้าฉัน <laughs> Knight of Swords The Magician Knave of Wands Six Wands and Queen of Cups กรณีที่มีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับในการทำงานของคุณบางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องไปเผชิญหน้ากับปัญหาโดยตรงหรือแม้กระทั่งมีความขัดแย้งของคนภายในองค์กรชาวราศีมิถุนก็อย่าพยายามไปเป็นตัวละครในความขัดแย้งนั้นอันนี้มันจะเป็นการเลี่ยงปัญหากับคุณเมื่อคุณสามารถผ่านเรื่องราวข้อจำกัดบททดสอบของคุณได้การพิสูจน์ความสามารถในหน้าที่การงานที่คุณรับผิดชอบสุดท้ายท้ายสุดสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาก็คือการยอมรับไม่ว่าจะเป็นการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหมายรวมถึงเจ้านายผู้บังคับบัญชาของคุณส่วน Queen of Cup มันเป็นสถานะอารมณ์ความรู้สึกที่คุณสามารถผ่านเรื่องราวที่ค่อนข้างเลวร้ายและคุณภาคภูมิใจในตัวเองว่าฉันก็เก่งเหมือนกันนะ เรามาเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงดีกว่าสายโสดชาวมิถุนที่ยังโสดอยู่ฝากกรุณาพิมพ์เลขหนึ่งอีกสักเดือนหนึ่งก็แล้วกันกับกลอนสายโสดประจำเดือนพฤศจิกายน สายลมหนาวคราวไกลห่างบางรักฉัน ทำไม่กันดุดผ้าฝันพลันสลาย อรุณชื่นคืนจากลารักมลาย รักกับกลายสายถูกเทเซหัวใจ เพราะอะไรความจริงใจไม่มีค่า เปลืองเวลาปาดน้ำตาหรือไฉน ชะตาฉันใหญ่ต้องช้ำอยู่ร่ำไป นะโหรารู้ใช่ไหมสายโสดครวญ ไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกันนะโหราก็ไม่ทราบ <laughs> จะบอกชาวมิถุนว่าการถูกเทไม่ใช่คือความผิดหวังแต่คือการเผลอพลั้งที่ไปมีใจให้กับใครที่เขาไม่เห็นค่าเราสายโสดหรือสายไม่โสดถ้าชอบแคปชั่นหรือกรประจำเดือนนี้ฝากกรุณาพิมพ์777มาด้วยแล้วกันอยากจะบอกสายโสดว่าถ้าคุณอยากรวยก็ต้องบนกะไอ้ไข่แต่ถ้าคุณอยากจะเจอคนจริงใจ ฝากกรุณาพิมพ์444มาด้วยแล้วกันส่วนคนไหนอยากจะเจอคนจริงใจเร็วๆนะครับแล้วก็เยอะๆด้วยคนจริงใจทางเลือก <laughs> ฝากกรุณารัวได้สีมาเยอะๆเลยเรามารุ้นครับในช่วงต้นลมหนาวเทศกาลกฐินชาวสายโสดจะมีโอกาสฟินได้พบรักครั้งใหม่หรือไม่The Tower Ten Cup Three Cups The Lover and Eight of Swords หน้าไพ่ใบแรกนะครับคือหน้าไพ่ The Tower The Tower คือความเจ็บปวดอดีตที่มันค่อนข้างร้าวรานแผลในใจของใครบางคนชาวราศีมิถุนอาจจะมีสถานะที่เรื้อรังในช่วงเวลาที่คุณกำลังเหนื่อยล้าเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือปัญหาชีวิตคุณอาจจะมีกิจกรรมเชิงสังคมอะไรบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการพบปะผู้คนตัวเป็นๆหรือแม้กระทั่งการท่องสื่อโซเชียลท่านกามเทพอาจจะเห็นใจสายโสดและส่งใครสักคนนะครับมาเป็นกำลังใจคุณในเดือนนี้ความสัมพันธ์มักจะเกิดขึ้นเนื่องจากการมีปฏิสัมพันธ์เชิงสังคมจะบอกว่าสายลมหนาวอาจจะช่วยพัดคนจริงใจนะครับมาทำให้ชาวราศีมิถุนใครบางคนได้รู้สึกมีชีวิตที่กระชุ่มกระชวยยิ่งขึ้นก็ได้หน้าไพ่ The Lover นะครับมันติดกับไพ่ Eight of Swords Eight of Swords มันเป็นหน้าไพ่หนึ่งดาบนะครับที่เสียบกลางหัวใจสายตาของใครบางคนนั้นอาจจะทำให้คุณหวั่นไหวโดยคุณไม่รู้ตัว Eight of Wands Nine Wands Two Cups Eight of Pentacles and Four Cups หน้าไพ่ Two Cup ได้ปรากฏขึ้นนะครับเป็นไพ่ตำแหน่งหมายเลขที่8 Two Cup คือความสัมพันธ์ในเชิงบุคคลมีความเป็นไปได้นะครับแต่ผมยังไม่อยากยืนยันแน่นอนว่าสถานะของคนที่เข้ามาในเดือนพฤศจิกายนนั้นจะเป็นคนที่ใช่จะเป็นคนที่มีความจริงใจหรือไม่แต่ที่แน่ๆนะไซความสัมพันธ์หรือการมีปฏิสัมพันธ์ของใจสองใจมันมักจะมากกว่าคำว่าความเป็นเพื่อนบางคนชาวราศีมิถุนอาจจะมีโอกาสเจอ someone ในขณะที่คุณกำลังมีกิจกรรมหน้าที่การงานและเขาเข้าไปเนื่องด้วยสายโสดชาวราศีมิถุนนะครับที่มีสถานะท้องว่างหรือโสดมาค่อนข้างนานคุณอาจจะไม่แน่ใจว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจเขาจะรู้สึกด้วยกับคุณหรือเปล่าอารมณ์ความรู้สึกของสายโสดอาจจะคล้ายๆแคปชั่นนี้นะครับเจอรองเท้าที่ถูกใจแต่ไม่มีไซส์ก็เหมือนกับเจอคนที่ใช่แต่เขาไม่คิดอะไรกับเราว่าสั้นเอาเถอะครับถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่ทำให้จิตใจของคุณหวั่นไหวเรา start up ความสัมพันธ์ของเรานั้นในสถานะความเป็นเพื่อนก่อนใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์อันนี้ผมว่าน่าจะพิจารณาเรามาดูความรักสาย 1.5 สำหรับคนที่กำลังคบหาแต่ยังไม่ได้ยัน status ว่าเราสองคนเป็นแฟนกัน ในเดือนพฤศจิกายนนั้น สถานภาพความรักจะมีโอกาสอัปเกรดเป็นคนที่มีแฟนหรือไม่ Three Swords King of Swords Eight Wands King of Cup and Five Swords สถานภาพบรรยากาศความรักผมว่ามันค่อนข้างอึมครึมนะครับ ชาวมิถุนสาย 1.5 คุณเคยเป็นไหม คุณชอบหนมเค้กนะครับ แต่แฟนคุณเอาหนมครกมาให้คุณ คุณอยากจะไปช้อปปิ้งเฉิดฉายนะครับที่ไอคอนสยาม แต่แฟนของคุณกลับชวนคุณไปออกกิจกรรม extreme จะบอกว่าในเดือนนี้บรรยากาศของสาย 1.5 ความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยกลมกล่อมเท่าไหร่ ประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่ซ้อนซ่อนในสองหน้าไพ่ใบหลักก็คือ King of Cup and Five Swords จะมีใครคนใดคนหนึ่งนะครับมักจะถือเนื้อถือตัวเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องตามใจร่ำไป ใหม่ๆอีกฝ่ายอาจจะพอรับได้นะครับ แต่ถ้ามันยาวนานไปเขาอาจจะรู้สึกรำคาญ สถานการณ์ดังกล่าวนะครับอาจจะเกิดในสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีหมายรวมถึงชาว LGBT ด้วยเช่นกัน Knave of Swords Five Pentacles Knave of Pentacles Three Wands and the Star ในกรณีที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับมีปัญหาทางด้านการเงินปรากฏขึ้น มันอาจจะเป็นเงื่อนไขที่อีกฝ่ายจะต้องส่งความช่วยเหลือนะครับการสนับสนุนการเงินโดยไม่สมัครใจ จะบอกว่าสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับสาย 1.5 ความรักผมว่าเต็มที่ก็แค่ได้ประคองตัว 1.5 เจ้าเท่าเดิม เรามาดูความรักสายมีคู่ ชาวธาตุลมมิถุนนะครับในเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไร Six Pentacles Ten Pentacles Four Pentacles Nine Wands and Knight of Wands การจับจ่ายใช้สอยนะครับค่าใช้จ่ายทางด้านครัวเรือนจะต้องระมัดระวัง แต่ในเชิงของความสัมพันธ์ของสายมีคู่ผมว่าไม่มีประเด็นอะไรเสียหายTen Swords Knight of Cup อาจจะมีการซ่อมบ้านนะครับยานพาหนะบ้าง The Hangman and หน้าไพ่ใบจบคือ Queen of Cup หน้าไพ่ใบจบ Queen of Cup คือหน้าไพ่อารมณ์ความสัมพันธ์ความรู้สึกที่อยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดี จะบอกว่าสิ้นเดือนพฤศจิกายน ความสัมพันธ์ของสายมีคู่อยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสดใส แต่พวกเรายังต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการบริหารเงินให้รอบคอบแค่นั้นเอง เปิดดวงเปิดไพ่เป็นเรื่องของณโหรา โชคลาภวาสนาเป็นเรื่องของคุณ เรามาดูโชคลาภลาภลอยนะครับเพราะเราชาวมิถุนในเดือนพฤศจิกายนหน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ The Judgment เป็นไพ่หมายเลขที่ 20 นะครับสาว 2002 นายวอนเป็นไพ่หมายเลขที่ 9 นะครับ 92292662 กันเหนียวนะครับ 9009 ด้วยก็ได้ นายสอดก็เป็นไพ่หมายเลข 9 ใครอาจจะชอบตัวกับ 6996 Eight of Swords เป็นไพ่หมายเลขที่ 1 นะครับ 19911661 กันเหนียว 1221 และหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือหน้าไพ่ The Lover เป็นไพ่หมายเลขที่6นะครับ6996 รู้สึกมาแรง ส่วนกรณีชาวราศีมิถุนนะครับถ้าคุณมีแฟนแล้วคุณอาจจะให้แฟนช่วยหยิบรางวัลให้ก็ได้นะครับแต่ถ้าถูกรางวัลคุณก็เก็บเอาไว้เงียบๆคนเดียวอยากจะฝากแคปชั่นคั่นรายการสำหรับชาวมิถุนที่ชอบเกี่ยวกับด้านโชคลาภลาภลอย โอ้ my god ภาษาไทยแปลว่าพระเจ้าช่วย ชาวมิถุนคนไหนที่อยากจะรวย ช่วยกรุณาพิมพ์ 555 มาด้วยกัน ส่วนคนไหนอยากจะรวยมากๆนะครับแล้วก็รวยเร็วๆด้วยรัวเลข5มาเยอะๆเลย เรามาดูโชคลาภลาภลอยอีกสักชุดหนึ่ง หน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ Six Wands เป็นไพ่หมายเลขที่6 Nine Cup เป็นไพ่หมายเลขที่ 99669 The Fool เป็นไพ่หมายเลขที่0นะครับ06600990 Ten ครับเป็นไพ่หมายเลขที่10นะครับ1001 บางคนอาจจะชอบ7007ด้วยก็ได้1กับ7มันคล้ายๆกัน บางคนอาจจะชอบ7997 ถ้าชอบ79 อย่าลืมชอบ76ด้วย และหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือ Three Pentacle เป็นไพ่หมายเลขที่3 3003 1331 กันเหนียว 3663 ด้วยอีกคู่หนึ่งกราบขอบพระคุณฮะพวกเราชาวราศีมิถุนทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการ ชอบใครเราก็ต้องให้ใจ แต่ถ้าชอบช่องณโหราแล้วไซฝากกรุณากด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดวงชะตาเป็นการส่วนตัวจัดหาเบอร์มงคลเสริมดวงชะตา หรือปรึกษาทางด้านฤกษ์ยาม ก็สามารถแอดไลน์ ID ผ่าน QR หรือ Line ID ที่หน้าจอ ทิ้งท้ายด้วยมุมมองความคิดให้พวกเราชาวมิถุนในเดือนพฤศจิกายน หลายครั้งคนเรามักแสวงหาความแน่นอน จนลืมไปว่าทุกสิ่งในโลกนี้มีเวลาของมัน การเรียนรู้ที่จะพอใจในปัจจุบัน มันอาจจะทำให้คุณมีความสุข โดยไม่ต้องไปแสวงหาก็ได้ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวราศีมิถุนทุกท่านนะครับ สู้ๆ พบกันใหม่คลิปหน้ากับผมอาจารย์ณโหรามหาชน